สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน Query นะครับ Query ก็เป็นฟังก์ชันใน Google Sheet นะครับ ที่ผมได้เคย กล่าวไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ Query นี้มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อันนี้คลิปที่เคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับ สมมุติว่าเรามีฐานข้อมูลนะครับ ที่อยู่ในชีตที่ชื่อว่า Data นะครับ นี้เวลาเราจะมา ใส่ นะครับ เราจะมากรองนะครับ query นะครับ ใช้คำว่าเท่ากับนะครับ แล้วก็จะมี query นะครับ แล้วก็เลือกฐานข้อมูลมานะครับ ที่เราต้องการเนาะ แล้วก็ตามด้วยนะครับ select นะครับ ตามด้วยถ้า star ก็คือ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ 0 ก็คือ เราหัวคอลัมน์ ก็คือถ้า0เนี่ยก็คือหัวคอลัมน์ไม่มีนะครับ ถ้าเราใส่ 1 ก็คือเราจะเอาหัวคอลัมน์มี 1 ก็คือเอา 1 ออกนะครับ เดี๋ยวถ้าใส่ 2อย่างเงี้ยมันก็จะมาเรียงกันอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราไม่เอาเราใส่0นะครับ มันก็จะ เราก็คือเราจะเอามาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหัวคอลัมน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมย้ายขึ้นมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อ ให้มันกระชับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่เราใส่สูตรเข้าไปเนาะ ทีนี้ถ้าเราจะ ใส่คำว่า เท่ากับนะครับ where นะครับ a เอางี้ a b A B C D นะครับ where d นะครับ เท่ากับ เราใส่ double quote นะครับ ชาย เอา error หรือว่าต้องใส่เป็น single quote น่าจะใส่เป็น single quote โอเค อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นว่าการฟิลเตอร์ A 1 นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ A1 นะครับ ถึง F3 นะครับ ก็คือ F3 ถึงตรงนี้ F3 ก็คือตรงนี้นะครับ โดยที่นะครับคอลัมน์ D นะครับ ก็คือคอลัมน์ที่เป็นเพศนะครับ เท่ากับชายนะครับ ก็จะมีอยู่1เคสใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าผม เอา 3 ออกนะครับ มันก็จะเป็นการกรองทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ เนี่ย จนถึงแถวสุดท้ายนะครับที่มีข้อมูลนะครับ ก็จะดึงมาหมดเลย อย่างนี้หัวคอลัมน์มันจะไม่มีนะครับ ถ้าเราใส่หัวคอลัมน์เป็น 1 นะครับ มันก็จะมีหัวคอลัมน์ 1 ออกมาด้วยนะครับ ทีนี้ อันนี้คือเท่ากับนะครับ ถ้าเรา ไม่เท่ากับนะครับ ไม่เท่ากับก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เครื่องหมายตกใจ ถ้าไม่เท่ากับก็จะเป็นหญิงนะครับ สมมติว่ามี ถ้าเราไม่ อย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่ามีข้อมูลที่ ไม่ระบุนะครับ หรือว่าจะอาจจะเป็นอื่นๆก็ได้นะครับ นักบวชสมมุตินะครับ นักบวช ชิป นักบวชนักบวชอย่างเงี้ยนะครับ ในความหมายของไม่เท่ากับชายนะครับ ก็จะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ชาย ก็จะเป็นหญิงหรือนักบวชก็ได้ หรือเป็นข้อมูลที่ว่างก็ได้นะครับ ถ้าเราใส่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่เท่ากับ ชายตรงนี้มันก็จะออกมาเพศชายนะครับ หรือว่าเราใส่เท่ากับหญิง อย่างนี้นะครับ มันก็จะได้กรองออกมาเป็นหญิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทริคนะครับ สั้นๆก็คือ ตัวเครื่องหมายตกใจแล้วก็ตามด้วยเท่ากับ มันก็จะเป็นไม่เท่ากับนะครับ ก็จะมาทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นทริคที่ผมเพิ่งทราบนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับ ส่วนเทคนิคอื่นๆก็ ท่านสามารถย้อนไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ